เด็กไหนวะ นอนกลมอยู่หน้าบ้าน เตี้ย เอ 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 เอ
นั่งรอนั่งรอ
เนอะมารอกินอะไรเนี่ยฮะรออะไรลุงนู้นเนี่ย
เรากินอาหารแมว
กินอาหารแมว อะไรเป็นหมากินอาหารแมว
หมาไม่กินอาหารหมาแต่ฉันจะกินอาหารแมว
ดูมานอนหน้าบ้านเรา เรื่องลูกขนุนเลยอะเหมือนลูกขนุนเลยอะเราอะ
มารอคิวมารอคิวรอคิวอาหาร
ตาลุงนุ
มารอกินอาหาร
ไปทำอาหารไปทำอาหาร บรรยากาศดีและเช้านี้แดดแจ่มสุราษฎร์ธานี24 กรกฎาคม 68 จ้าเช้านี้ อ๋อ บรรยากาศ ตื่นตั้งแต่นู้น ตีเท่าไหร่วะตีสี่ไม่ตีห้าที ตื่นมาไอ <laughs> ไม่ใช่ I love you นะไอแคกๆเลยแหละ <laughs> สุขภาพเนาะ ตื่นมาเสร็จก็คิดเรื่องงานวันนี้จะทำเจ้าไหนอะไรยังไงตามคิวงานนะแก้ไขแก้งานให้มันเสร็จ แล้วก็ลุยงานต่อไป ทุกวันเป็นวันดีเนาะขอให้ทุกวันเป็นวันดี คนโชคดีที่สุดก็คือคนมีงานทำทำให้ดีพัฒนาตัวเองให้เยอะ ลูกชายก็ไปทำงานต่างจังหวัดตอนนี้ สายเดี่ยวแล้ว ตลาดล่างจ้ะตลาดล่าง โอเคทางมันแคบนะตลาดล่างเนี่ย ห้ามเข้ามากันนะรถส่วนตัวนะแต่รถตุ๊กๆรถไอ้ซาเล้งมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ตรงนี้ เข้าใจกันด้วยทุกคน ตลาดแม่คูสุราษฎร์ธานี ถนนหน้าเมืองสุราษฎร์ธานีจ้าแดดแจ่มมากๆจ้า หาที่จอดรถเลย สุราษฎร์ธานีจ้า ถึงร้านแล้วได้ที่จอดรถแล้ว แดดแรงแจ่ม สหไทยกับ ร่มรื่นดีนักแลว้าว อ่ะสั่งผักบุ้งจากการดิดมาลาวร้อยแหละปะนี่ ลุยงาน